เอ้ยเดี๋ยวกูรู้แล้วกูจะเล่นอัพอะไรดีเดี๋ยวกูอัพแม็กเลือดให้พวกมึงได้เยอะก่อนแล้วกัน
ไปเลย
เข้าไป อันนี้ทำอันนี้ก่อน แล้วมันถึงจะเรียกรถได้กูก็จำไม่ได้ ง่ายๆคือต้องฆ่า
ฆ่าอีกแล้วเหรอ
ไปเร็วจังวะ โอ้
โอ้ยเกาะกูจะแตก
เฮ้ยมันเข้ามา โอ้ ตัวระเบิดนี่ว่าไอ้เหี้ยตัวพีชีพ โอ้
โอ๊ย
อย่าให้มันเข้ามาใกล้ๆเลย
ไทยดาบาลูกูแตกนะ
กู ลุกกูลุกเอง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 
กวนตีเยอะ
มึงมามึงมามึงมากู
เก่ง เก่งอีกแล้ววะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูลุกเองไอ้สัตว์ <laughs> กูลุกเองโถไง
ไม่ได้หรอก ไอ้
เช็ดแต่กูไม่ลุกเอง
<laughs>
เหี้ยมันวิ่งมา
อุ้ยอุ้ยเกาะแตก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  <laughs> กูไม่ไหวแล้ววะ เอาปืนไฟมาเล่นแล้วกู
เฮ้ยโอ้กูแตก กูไม่ลุกกูไม่ลุกช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ๊ยโอ๊ย
เดี๋ยวนะกูตัวไหนมาร์ค
ตัวใหญ่นี่ลงไปแล้ว
มาดิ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 
พี่ท้ายมันจะแห้งแล้วน่ะ
มาดิ มาดิ มาดิโอ๊ย
โอเคเตะให้อยู่
ไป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 ไหนอะ
ไปไปไปกันไว้เรา ตำมันเลเทเมา
แน่ๆตาม checkpoint นี่จุดเขียวๆน่าจะเสร็จละ
ใครเปิดกล่องแล้วไม่เอาวะ อ๋อ
มีด้วยเหรอ
บ้านรวยไปไหนเนี่ย
เหลืออีกสองอย่างถึงจะเปิดอันนี้ได้อะ
<laughs>
เหลือชิ้นส่วนอยู่สองอย่าง
อยู่ที่กูเปล่าวะ
ไม่ได้อยู่ที่กู
แบบดิ ไม่รู้ว่ากูเก็บมาอันนึงอะ
ครบยังอ่ะ
อีกอันนึงอยู่ไหนอะเติมกระสุนก็
หรือว่าเรายังไม่ได้เก็บวะ
ยังไม่ได้ปาระเบิดเลยวะ
มาเลือดเต็มสนเต็ม
มา เกาะกู 161อะมาดิเย็ดแม่
กูพร้อม
ทำไมเยอะจังวะ
เอาวันไหนดีวะ
ซื้อดิ เกาะใหม่อะ
เกาะใหม่อันไหน
นี่กูขึ้นรถแล้ว
มึงหาดิ161อะ
ไอ้รถมันเรียกได้
ไม่มี
มีดิ เฮ้ย
รถมันเรียกได้สองคันรถมันเรียกได้สองคัน
เอ อ ใครขับวะเนี่ย
ดูแล้วก็ออกไปดี
เฮ้ยมัน spawn ข้างๆไม่ใช่เหรอ
ขอหาพ
เฮ้ยมันี่คุมยังไงวะ
ไทยเอาแบบไหนเอายิง missile หรือว่าเอายังไงพี่จะไปกับผมไหม
ไหนอะมึงอยู่ไหนอะ
มีไม่ผมกำลังเลือกมี missile กับปืนกลจะเอาอะไร
เอา missile ทิศไป มึงไป
ได้
ไอ้
ไกลทิศเองมึงไปไกลไอ้มาร์คนี่ลงไปไกลทิศเอง
ของกูปืนกลนะอันนี้
ไปไปดิ
กูอาวุธหนัก
เอาสีอะไรดีแล้วคือกูเลือกสีก่อนไม่ได้เรา
ไปไหนวะ
โอ้โห โอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเยอะจังวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยของเราต้องเฟี้ยวๆพี่
เฮ้ย เฮ้ย รถคุมยากเหมือนกันเนี่ยทำไปเล่นไป
เออไปไปไป
ได้มาละ
ไปมึงขับเลย
เอากูขึ้นกูจะแป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึงกูขึ้นวิน
มึงลง อย่าให้กูขับ
เฮ้ยการบังคับมันแปลกมากเลยว่ะเราต้องหันเมาส์ตามเว้ยมันจะเดียวให้
ใช่
กูแม่งเหมือน
ไอ้เหี้ย ทำไมมันไม่ WASD วะไอ้เหี้ย
กูเหมือนพี่เอกอะบังคับอะ
เอาไปข้างล่างเหรอ
ไม่
เอาไปข้างล่างเหรอ
ไอ้ทีเอ้ย
ไม่
โอ้
อ๋อ โด่งมันขับยากกว่าโด่งกูพูดจริง
โหปวดหัว
มันต้องหมุนเมาส์ไปก่อนแล้วก็กดได้เว้ย
มึงขับให้ได้
มันถึงจะเลี้ยวได้ไอ้เหี้ย
ปวดหัวเลย เออเอา
อ๋อ ไปฆ่าไอ้เหี้ย
ไอ้กูก็น่าจะตายตรงนี้มันกดส้นตีนอ่ะการขับรถอ่ะไม่ขับยากขับยากจริงเนี่ย
มึง
โอ้ อะไรเนี่ยโอ้
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูขอตั้งหลัก
โอ้กูปวดหัว
ไปแล้ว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 
ไอสัตว์แม่งไม่ได้ไปไหนหรอกไอ้เหี้ยอยู่ตรงนี้แหละ
ไอ้เหี้ย
มันให้มาทางนี้เหรอ
มันให้ข้ามไม่ใช่เหรอมัน
เออใช่ใช่มาให้ข้าม
ให้ข้ามเลย ไอ้เหี้ยกูไม่ผ่าน คุมก็ยาก
มามากูขับเอง
หาย เออไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย คุมก็ยากไอ้สัตว์เนี่ย
ไอ้เหี้ย
มึงลองคุมดู
ไอทีเอ้ย
พี่ได้ขับไหม
ไม่เอา
เฮ้ยไอ้เหี้ยโด่งผ่านว่ะ
กูยังไม่รอดเลยเหี้ยเลยตอนนี้นะ
เอาไอ้โด่งเราจะรอเรือไปก่อน
กูว่ากูกับพี่นายไม่ได้ไปไหน
เอาจบแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย
ยิงพี่ยิง
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ไอ้ขับดีๆดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงไม่มันเหมือนมัน delay อ่ะเข้าใจปะ พี่ลองมาขับดิเพราะผมมัน delay จริง
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ย
เหมือนมันก็ยิงได้เออ
กูปวดหัวเลยให้กูขับ
ๆไม่มัน delay จริงๆ ผมกดเดินหน้าไปแล้วมันค่อยไปให้ผมอ่ะ
ไหน
โด่งเก็บของไหม
เออ
ไอ้เหี้ยโคตรตั้งลำพี่กู
เออ
เฮ้ยมา
Let's
เก็บ
ดิวะ
go ไปมันเบ
ปื นเขียว
ไป
ลุย
snipe ป่ะ
วะ
อะไรอ่ะ
มาดิวะไอ้เหี้ย
snipe ป่ะ
มาดิวะ
snipe เปล่าโด
มาดิ
เจอพี่กู
มา
เอ้า
เจอพี่กู
โอเคขับมา
อ้าว
มาดิวะไอ้เหี้ย
กู ไปเป็นคนกูขึ้นผิด มามันขับได้แน่นะ
ฮะ
พี่ไทยมีคนไล่อยู่ข้างหลังเรา
เอ้า
เอาได้ไอ้เหี้ย
กูขับเองมาไอ้เหี้ย
พี่จอดลงไปซัดมันไปซัดมันไปซัดมัน
มาดิวะ
มากูตกรถ
มา
ขับเองมา
อันนี้
เออมา
โอเคได้
พี่ได้
มา
พี่ได้
เอ้ากูขึ้นผิดกูขึ้นผิด
เอ้าไอ้เหี้ยเออขับไปก่อนไอ้เหี้ย
เออ ยิงมาดิ
เอ้ากูตกรถกูลงรถแล้ว
โอ้โดดข้ามหัวกูด้วยไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ยไป
มา
มึงยิงมาดิ
อ่า
ยิงให้โดนเออ
โดนสักทีสิวะ
เฮ้ยมันรับ damage โอ้โหทำไมมันซูมให้กูอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ไปดิวะ
ไปกันไว้เราซัมมาเลเทเมา
เฮ้ยไอ้ทิศเหาะเหาะเหาะ
เหี้ย
ขอทางไหน
พี่
หอยที่อะไรล่ะ
เฮ้ยค้างคาวค้างคาวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยยิงทิศ
รถแม่งขับโคตรยาก
แม่งขับยากจริงหรือว่าต้องใช้จอยเล่น
พี่
อะไร
วะ
นายจอดตรงนี้เลยพี่
วะเนี่ยตรงเนี้ย เออโอเค
โอ้กูปวดหัว
อันนี้คืออะไรวะ
มาให้จอดตรงไหนวะ
checkpoint ที่เราจะต้องข้ามไปพี่เราต้องข้ามประตูนี้ไป
เฮ้ย
ไอ้สองตัวหะ
ไอ้ที่มีตู้ซื้อของ
ไอ้สองตัวหานั้น
นี่
ไปไกลแล้วไอ้สองตัวหา
เปิดประตูดิ
แป๊บนึงโดของอยู่
ยิงมันมายิงมัน
เฮ้ยช่วยหน่อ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 ย
เฮ้ยมาลงรถเดี๋ยวรถพังไอ้เหี้ยลงรถ
กูช่วยอยู่ รถพังด้วยเหรอ
พังมันมีเลือด
แต่จุดใกล้ๆกี้มันมี spoil รถอยู่นะมึงมีจุดเรียกรถอยู่นะ แต่ตรงที่มึงขับไปตอนแรกอะ
กูเปิดประตูให้กูเปิดประตูให้
โด่งไม่เปลี่ยนรถมามันมีที่เปลี่ยนรถอยู่
เปลี่ยนทำไมอ่ะ
เอ้ยโด่งรถมัน regen ได้โด่ง
อ๋อเออดีละ
เออ
ไปดิวะไปดิวะ
เฮ้ยมีกล่องยังไม่เก็บอ่ะเก็บให้ครบดิ
ไหนอะ
เก็บแล้ว
เฮ้ยถ้าได้ snipe ขอนะ
ไม่ให้
เปิดยังเนี่ย
เอาจบละ
กูต้องขับเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่พี่ต้องขับ
มันยังไม่เปิดนี่ข้างหน้านี่
เอ้ากูกดเปิดแล้วนะ
ลองเดี๋ยวลงให้
เอ้า ลงแล้วก็ลงของเราแม่งรถโคตรเท่
นี่ไง
<laughs> มันเข้าไปที่อะไรเนี่ย
ใช่ป่ะ
ไหนเออเปิดดิไอ้เหี้ย
มาขึ้นรถ
มันบอกมันต้องการ power อะไรสักอย่างว่ะ
อ้าวเวอร์เหี้ยอะไรวะ
อ๋อนี่ไงมึงเห็นป่ะสี่เหลี่ยมน่ะ
อ๋อ ไปตรงนั้นไปตรงโน้น
พี่ไทย ขับไปตรงที่มันเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะเห็นป่ะวงใหญ่ๆอ่ะ
แล้วมึงจะลงทำเหี้ยอะไรมา
เอาเหรอเออ
ไหนวะ
นี่พี่เห็นป่ะใน map อ่ะพี่เห็นใน map ไหมพี่เห็นใน
อะไรเนี่ย
map ไหม ตามพวกมันไปตามพวกมันไป
วุ่นวายชิบหายเลย
อ่าโอเคโอเค
ดิฟไปหนึ่งที
เออ ทำไมระบบการขับรถเกมนี้มันห่วยมากเลยวะไอ้เหี้ยแม่งมึนเนี่ย
โอ้มึงจะเอาอะไรกับอีกกับเกมในตำนานวะ
ไม่มีเทอร์โบอ่ะ
มันสนุกก็จริงอ่ะแต่
พี่ไทยกด shift พี่ไทยกด
ยิงได้เหรอ
shift
ไม่มี
เฮ้ยของตกมีเลือด
ยิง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 
กับเงิน มิสไซล์เป็นไงสนุกป่ะ
<laughs> โถ
มิสไซล์สนุกป่ะ
มึงก็ลงทุนเกิน นี่แหละเก็บแม่งเลย <laughs> เฮ้ยไอทิศไอทิศ
ทำอะไรรถกูทำอะไรรถกูทำอะไรรถกู
ยิงอยู่ยิงอยู่
เราก็ควันขึ้น
เฮ้ย <laughs>
เฮ้ยเก็บของ ลืมเก็บของ
ขึ้นผิดขึ้นผิดขึ้นผิด
กระสุนกูมีอยู่50 นัดนะแม็กกูโอ้โหกูแหลกจริงว่ะ
เฮ้ย
เอาไปยังจากศพไอ้เฮียนี่นะ
อุ้ย เจอปืนว่ะ อุ้ยกดผิด
ไปไกลแท้เอาไม่เอารถไปเหรอ
ไปต่อไปจุดต่อไป
แป๊บนึง
โอเคกูขึ้นแล้วมา
เจอปืนเก็บก่อน ไปดิ
อยู่ดีก็วางป้อมเฉยพี่กู
ไปดิไปไหนอะ
ขวา
มันยังมี checkpoint สีเขียวอ่ะ จุด waypoint
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ขวาป่ะ
ไปยังไงวะ
ขอโทษ
นี่ป่ะ
ดิฟเกิน
รถน่าจะเข้าได้นะลองเข้ามาดิ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ยิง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  ไปแล้ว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 เรา
ไม่เห็น นี่ได้เยอะนี่ชี้
เราไป เอ้ยตั้งลำ
ไปทางนั้นยังไง
เออ
ไปทางนั้นยังไง
เออเออตั้งลำยิง
ครับ พวกแม่งอยู่
นี่สะพานนี่ ไปได้ป่ะ
พวกมึงไปหาทางไป
ไปได้ละ
เมื่อกี้สะพานเมื่อกี้อ่ะน่าจะใช่กระโดดเมื่อกี้อ่ะ เออ
โอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่แล้วทาง
ว่าเกิดอย่างแน่นอน ใช่เหรอ
ไปยังไงก่อน
ต้องออกมาก่อนนะออกมาก่อน
กลัวพี่ไทยตกไปไหนแล้วไอ้เหี้ย อ้าวพี่ไทยมันตกมาตั้งแต่แรกเลยว่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย นี่
ใช่เหรอขึ้นไงวะ
เออ ถูกแล้วพี่
โด
เข้าไปท่อนี่แหละ โต๊ะ
ไปยังไงวะมาร์ค
ไม่คนละเรื่องทางกูมั่วซั่วอะไรเหี้ย
มันเดี๋ยวกูดูแบบแป๊บนึง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันต้องข้ามสะพานไปตรงนู้นเว้ยแม่งต้องอ้อมไกล
จะได้กลับไปโดดสะพานใหม่เลย
โอ้ยเหี้ยตก
ต้องอ้อมไกลไอ้เหี้ย
ไม่ต้องอ้อมเลย
เนี่ยสะพานไม่เห็นข้างหน้าป่ะไม่เห็นป่ะ ไอ้เหี้ยมึงต้องขึ้นมาใหม่เว้ย แล้วมึงต้องไปสะพานมันจะมีสะพานอันหนึ่งอ่ะนี่ มัน mark ได้ป่าวะ
เอ้า ทางนี้นี่
นี่ไม่ได้
นี่ไง
นี่ตรงที่กู mark นี่เห็นเหลืองๆป่ะ เห็นเหลืองๆใน map ป่ะ มันไม่ได้มันติดเขาเว้ยมึงต้องไปทาง
มันติด มันไปทางนี้ถูกแล้วเนี่ย
ไม่ก็ไป เนี่ยต้องไปทางเหลืองๆดิที่กู
เนี่ยตรงนี้ก็ได้อยู่ตรงนี้เข้าได้ไอ้เหี้ยมึงดูแมปดิ
mark ต้องไปขึ้น
มึงก็ลองขับรถชนเข้าไปเรื่อง
เหรอ อันนี้มันที่เดิมที่เรามาป่ะ
ก็
จุดแรกอ่ะ
มาทำไมหลงมันติดเขาไม่เห็นเหรอเขาลูกเบลเลอร์เลยเนี่ย
ไม่ใช่มึงไม่เห็นใน map จริงเหรอไอ้เหลืองๆที่กู mark เอาไว้นี่
มึงมาที่อะไรตรงไหน
นี่ข้างบนนี่ข้างบนเลยข้างบนเลย
ข้างบนที่อะไรตรงไหนไม่เห็นมีส้นตีนอะไรสักอย่างเลยเนี่ย
ไม่เห็นเหรอรูปคนสีเหลือง
โว้กูเห็นแต่แมปของตัวเอง
ๆเหรอแสดงว่ามัน
มาเก็บ
อ๋อหรือว่าต้องอย่างนี้วะ
กูมาเก็บปืนสูงตามมาเลย
กลับมาอยู่ที่เดิม
พี่ไอ้เดี๋ยวผมนำพี่ถอยหลังขับตามผมบอก ลุยเลยเรา
อ่า อ่ะ
กลับไปทางเดิมเรากลับไปทางเดิม
เอาเดิมเออ ทางเดินทางไหนวะ
กูหลอนแล้วกูหลอนแล้ว
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เอางี้เดี๋ยวโด เดี๋ยวกูขับเดี๋ยวกูขับดีกว่ามาเดี๋ยวนำทางให้แต่กูรู้กูจะผ่านว่ะนะ
อ่า
ซ้ายซ้ายซ้ายเออ
เออเออเออ
เออไปโดดสะพานไปโดดสะพานไปโดดสะพาน
เหลือสะพานอีกแล้ว
ก็พี่ เล่นถลายลงมา ซ้าย
ควาย
ซ้าย ซ้ายไป
กูจะผ่านไป
ยาวๆซ้ายไป ขึ้นไปข้างบนให้ได้ก่อน ช่างแม่งพวกเฮียนี่
ไอ้เหี้ย
กูไม่ต้องขับหรอกแค่นี้มันก็ไม่ผ่านแล้วไอ้เหี้ย
โด อ่าสับกันไอ้เหี้ยแม่ง ห่วยเหอะ
ซ้ายซ้าย
เดี๋ยวบอก
ซ้ายไป
นี่กัน
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
กลับไปสะพานเหมือนเดิม
เออซ้ายเลยซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายไปซ้ายไปซ้ายไปยาวๆตามทางไปตามทางไป
นี่ไปนี่ไปนี่
เนี่ยนะสะพานเนี่ยนะ
ไม่ตามทางตรงนี้ดิ
เอ้า
ไล่วะ แต่ถอยไกลไม่พอ
กูว่าไม่ มึงเห็นตรงพวงมาลัยรถป่ะไอ้ข้างบน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ไทย กลับ เราต้องแป๊บนึงพี่ขับไปขับไปขับไปช้า
ไหนเนี่ย
ไปตรงถนนไปตรงถนนไปตรงถนน เออขับไปขับไปก่อน
ไปไกลจังวะ
ไปขวาไปขวาไปขวาตรงนี้ไปตรงนี้ไปตรงผมยิงนี่
เห็นหน้าขวาป่ะ
เยอะมากนะ
อ๋อตรงนี้นี่
มีสะพานป่ะ ไม่ใช่ไอ้เหี้ยต้องขึ้นไปข้างบน
มันต้องวิ่งเข้าไปเหรอพี่ มันต้องวิ่งเข้าไปเลย
โด่งเลยแล้ว
ใช่เหรอเอาใหม่
เอ้ยแต่ว่าไปทางนั้นก็ได้โด่ง
ตั้งลำก่อน
พี่นายลองตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงที่ผมยิงนี่เนี่ยเออตรงนี้นี่ตรงนี้นี่
ไปซ้ายนี่เออไปซ้ายซ้ายซ้ายต่อ นี่นี่เห็นว่า
ขับรถชนเลยละกัน
เมื่อ
ทางไหนเนี่ย
ไม่ได้ว่ะ
ตรงไปเลยตรงไปเลยเนี่ยตรงไปหาเห็นรถพี่ไทยป่ะ
พี่นายผมกดผิดผมกดผิดผมกดผิดพี่นายกูตกรถกูตกรถ
มันมีทางเข้ามันมีทางเข้าสองทางอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็วรถควันขึ้นแล้ว
เนี่ยข้างหน้านี่ เนี่ยข้างหน้านี่ หรือว่าเราต้องเดินเข้าไปวะ
ทางนี้ไม่ได้โอเค
ไม่ได้ไม่ได้มันฉีกแล้ว
พี่นายมันต้องเดินเข้าไปแต่เคลียร์ว่าเคลียร์นี่ก่อน
เนี่ยมันมีสองทางนี่
พี่นายตั้งป้อมปืนยิงหน่อย
ตามเพื่อนไปก่อนก็ได้
กูก็ต้องลงรถอะดิ เออมีเพื่อนได้ยัง
ได้อยู่ได้อยู่
มันต้องเดินเข้าไป
ต้องเดินต้องเดินขี่ไม่น่าผ่าน
ซ้ายซ้าย ตรงนี้แหละ
เนี่ยมันไม่ได้อะแต่ถ้าเราล่อศัตรูมาก็น่าจะโอเคนะกูว่า
ไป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 
ไปเลยเหรอ่ะ
แม่งใกล้นิดเดียวแค่เดินมาก็ถึงไอ้ที่อ่ะ
อุ้ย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 